สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้อง ในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับฮานอยสามัคคีนะครับผมแล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับพี่ๆก็ผมลงแทน แนวทางฮานอยที่หยุดช่วงตรุษจีนนะครับเนาะก็ สี่วันน่าจะเป็นสี่วันนะครับพี่ๆเนาะเริ่มจากวันนี้นะครับเนาะก็ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆสลับฮานอยสามัคคีกับฮานอยพัฒนาเนี่ยผมก็ลงทุกวันในในกลุ่มเนาะนะครับแต่ว่าในช่องทาง YouTube นั้นไม่ได้ลงนะครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับนะครับฮานอยสามัคคีนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับฮานอยสามัคคี อันนี้ห้าโมง ห้าโมงครึ่งนะครับแล้วห้าโมงสิบห้าแล้วก็ห้าโมงครึ่งอันนี้อันนี้ทุ่ม ทุ่มสิบห้ากับทุ่มครึ่งนะครับผลที่ออกเนาะนะครับ ฮานอยสามัคคีนะครับผมให้เด่นไปที่เลข สี่นะครับพี่ๆแล้วก็แปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ สี่ห้า สี่หก สี่เก้านะครับ แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับผมสามตัวแปดสี่หก นะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าถือว่าฮานอยปกติเนี่ยปังๆก่อนปิดนะครับพี่ก่อนหยุดนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้แตกสามตัวตรงเนาะฮานอยปกติ รอบปกตินะครับ นี่เลยนะครับ ฮานอยสามัคคีนะครับผม ส่วนฮานอยพัฒนานะครับฮานอยพัฒนาผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลขสามแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก สามหนึ่ง สามหก สามแปดนะครับ สามตัว เจ็ดสามแปดนะครับผม นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยสามัคคีแล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ